นี่นะครับ ผมให้ตาเต๋ารีวิวก็คือลูกสมอห่อนะครับตาเต๋าลองชิมดูก่อน ซื้อมาจากท่าน้ำดมก่อนดมก่อนกินเป็นไงให้รีวิวเลยนะครับ
ใช่ครับรีวิวครับ
เฮ้ยหอมอยู่ครับ
ลองตีมากินสิ
เรียกว่าหอมเหรอ
กลิ่นเหมือนโบยบูด อ๋อ มันตีไงครับ
แกะเลย
แกะเลย
หาไหมเนาะ 2 8
ทิ้งดีๆนะเว้ย
อันนี้น้ำมันเนี่ย
ให้เอฟเอ็มให้เพื่อนดมนะเพื่อนลองดมดูก่อน
ลองดมดูครับแต่ละคน
ลองดมดูก่อน
นี่คือ
หมักอะไรเนี่ย
ซาไปขี้เลย ขี้หมานะ
มาสมอ
ให้
ห่อ
โบ้ยโบ้ยอ่ะโบ้ยอ่ะเต๋า
บีชิมครับบีชิมครับเดี๋ยวให้คนอื่นกินด้วย
บ้วย
เร็วกัน มาเต๋าหรอมาเต๋าคิวมาเต๋า
ขวางแล้วขวางแล้ว
สามละ
ชิมดู
กินกินกิน ยังโอยังเน่ายังจอน
รีวิวครับคุณได้กี่คะแนนครับเต็ม10
เต็ม10ผมให้-9ไม่มีความอร่อยใครซื้อกินคือเอาซื้อไปกินหลูกตองขี้ออกใครที่ขี้แข้งซื้อไปเลยแนะนำครับ
ขี้แค่คืออะไรครับ
ขี้แข็งขี้ไม่ออก
กินเหมือนอะไร
กินเหมือน ขี้ผมตอนขี้ตึก10ตัววันขี้ผมออกมันอย่างนั้นเลยโอมากอันนี้จะเก็บที่เดิมไหม
เก็บที่เดิม
ให้คนเดิมกิน
เดี๋ยวคนอื่นรีวิว
โอเคให้คนเดิม